ความสำเร็จของคนที่เกิดในวันศุกร์นะ เกิดจากความมีเสน่ห์ ในบรรดา7วันเนี่ย ย้ำอีกทีนึงคนเกิดวันศุกร์เสน่ห์แรงสุดเสน่ห์แรงแบบ คนต้องหันขวับเลยอ่ะ แบบ แสงจ้ามาแต่ไกลเลยอ่ะ <laughs> คือคนเกิดวันศุกร์เนี่ยมีเสน่ห์แบบตะโกนพูดแบบชัดๆคล้ายๆกับว่า เวลาที่เดินไปในกลุ่มคนคนเกิดวันศุกร์เนี่ยจะรูปร่างหน้าตาอย่างไรก็แล้วแต่จะเด่นออกมาด้วยความรู้สึกที่น่ามอง น่าเข้าไปคุย แต่ไม่ใช่ ทุกคนจะกล้าเข้าไปคุยนะ <laughs> เพราะอะไรพอเข้าไปคุยกับคนวันศุกร์จริงๆแล้วโอ้โห เราไม่กล้าคุยกับเขาเลยอ่ะ มือสั่นไปหมดเลยอ่ะเพราะความมีเสน่ห์อันจับใจของเขานั่นเอง คนศุกร์เนี่ยนะ มีเขาเรียกนะ มีลักษณะนิสัยที่สอดคล้องกับความมีเสน่ห์ของตัวเองก็คือ ชอบทำอ่ะให้คนน่ะเขามีความสุข ใครอยู่ใกล้กันกับวันศุกร์นะ มีแต่เรื่อง ที่เขาจะ พาไปบันเทิง <laughs> ไปกินไปเที่ยวหรืออย่างน้อยที่สุดเลยถึงแม้ยังจะไปไม่ได้แต่ก็มีข้อมูล นะที่กินที่เที่ยวเรื่องสนุกสนานศิลปะบันเทิง คนเกิดวันศุกร์เป็นคนที่มองอะไรที่เป็นความสวยงามเก่ง นะ ได้กลิ่น สัมผัสดี ตามองเห็นสิ่งที่สวยงามหูฟัง ดนตรีแล้วเข้าถึงคือพูดง่ายๆเขาเรียกว่าประสาทสัมผัสของเขาทั้งหมดเนี่ยมันดีแล้วเขาก็จะเข้าใจหรือเข้าถึงความรู้สึกของคนได้มาก พอจะเห็นไหมว่าคนเกิดวันศุกร์นั้นน่ะมี อะไรบางอย่างที่พิเศษเกินกว่าคนอื่น ตรงที่ เขาเนี่ยสามารถที่จะใช้สิ่งที่เป็นประสาทสัมผัสทั้งหมดเลย เข้าไปเจาะใจคนได้เข้าไปทำธุรกิจได้ ก็มีสองอย่าง เข้าไปทำให้คนเนี่ยเขารักและชอบ เข้าไปจับธุรกิจแล้วเข้าใจคน ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย รับรสได้ดี รับรสอาหารได้ดีใช่ไหม เราก็รู้ว่าอาหารแบบไหนคนชอบเราดมกลิ่นได้ดีเราก็รู้ว่าน้ำหอมแบบไหนกลิ่นหอมแบบไหนคนชอบ เราฟังนะดนตรีได้ดีเราก็รู้ว่าดนตรีแบบไหนที่คนชอบ ใช่ไหมเราเห็นงานภาพศิลปะเห็นโน่นเห็นนี่สวยงามเห็นลายลวดลายของ เสื้อผ้ารูปทรงของรูปผ้าของผ้าแล้วเรารู้ว่าเสื้อผ้าไหนคนจะชอบเราเอาทั้งหมดทั้งมวลนี้มาประกอบรวมกัน แล้วก็มีทางที่จะเอาไปจับเป็นธุรกิจได้เยอะแยะเต็มไปหมดถึงแม้ว่าจะไม่ได้เอาไปประกอบธุรกิจโดยตรงคนวันศุกร์เนี่ย ก็จะสามารถที่จะปรุงแต่งชีวิตของตนเองและคนที่เป็นคนรักคนรอบข้าง ให้มีความสุขความสำเร็จได้ไม่ยาก เนี่ยคือลักษณะของคนวันศุกร์ แล้วคนวันศุกร์นะ จะมีความสำเร็จ โดยที่ ไม่มีใครเลียนแบบได้ข้อหนึ่งก็คือเป็นคนที่มีเซนส์ คือ มันเป็นผลกันแล้วกัน จากการที่เขาประสาทสัมผัสดีไง จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคนคนหนึ่งสายตาดี มองประกายของอัญมณีแล้ว เห็นได้ไว นะดมกลิ่นแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ย มันรู้สึก ต้องรู้สึกว่าเร้าในอารมณ์ได้ง่าย ใช่ไหม เขาก็จะมีการสังเกตไปปนกันน่ะ จนกลายเป็นคนที่ เห็นอะไรแล้วรู้ตื้นลึกหนาบางได้ง่าย เหมือนคนมีเซนส์นั่นแหละจริงๆมันเกิดจากประสาทสัมผัสที่ดี ดังนั้น เขาก็จะ ค่อนข้างรู้ใจคน ไอ้การรู้ใจคนของคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยนะ มันไม่ใช่แค่รู้ใจไปอย่างนั้น รู้ใจเพื่อไปพิชิตใจพิชิตใจก็มีพิชิตสองอย่าง พิชิตใจให้รัก พอ เราก็ได้อะ เราเป็นใครที่เกิดวันไหนก็แล้วแต่ถ้ามีคนที่ รู้ใจเรามากๆเราก็รู้สึกว่าแพ้ใจเขาประมาณหนึ่งเลยใช่ไหมล่ะ เหมือนกับว่าเขาทำให้เรารู้สึกเป็นคนพิเศษเนี่ยคนวันศุกร์อะชอบทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเป็นคนพิเศษ แล้วถ้าหากว่าเราอ่ะเป็นคนที่จะไปซื้อสินค้าใช่ไหม ถ้าคนที่เขาขายสินค้าเขาทำสินค้าอะไรขึ้นมาประหนึ่งว่า เขารู้ใจเราจังเลยว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราขาดอ่ะ เราก็อยากจะซื้อสินค้ากับเขาเราซื้อแล้วก็กลับมาซื้ออีกเพราะว่าเหมือนกับเจอเจ้าที่ชอบแล้วนะ เนี่ยนะลักษณะ คนวันศุกร์เนี่ย ความมีดีของเขาเนี่ย ที่มาผนวกรวมกันน่ะ ทั้งเรื่องของการมีประสาทสัมผัสที่ดีการมีอารมณ์การมีเสน่ห์การมีการสังเกตการมีเซนส์ที่ดีเมื่อมาผนวกรวมกันแล้วก็จะกลายเป็นคนที่สำเร็จ โดยใช้คุณสมบัติพิเศษอันนี้ของตนเอง ขอย้อนมานะคิดแล้วก็พูดถึงคำว่าเสน่ห์นะเพราะว่าคำนี้ มันไม่ใช่มีกันได้ง่ายๆทุกคน แล้วเสน่ห์ของคนวันศุกร์นั้นน่ะเป็นเสน่ห์ที่ มันชัดเจน ชัดเจนมากพอที่คนเนี่ย จะรู้สึกได้ไม่ยาก สมมตินะ เรา เดินออกไป นะหรือเราอยู่บนโซเชียลเน็ตเวิร์กก็แล้วแต่ แล้วเราเจอกับคนมากมายอ่ะ เราก็จะสะดุดตากับใครบางคน ที่มีเสน่ห์มากที่สุด นอกนั้นก็จะ ทำความรู้จักไล่เรียงมาจากคนที่ธรรมดาเฉยๆใช่ป่ะ คือถ้าเกิดว่า ไล่เรียงจากคน ที่แบบธรรมดาที่สุดไปจนถึงคนที่มีเสน่ห์ที่สุดเนี่ยคนวันศุกร์จะอยู่หัวแถวไง นั้นเขาก็จะเป็นคนแรกๆ ที่มีคนเลือกอยากจะทำความรู้จักกับเขา เป็นคนแรกๆที่เวลาที่ <laughs> จะต้องไปทำอะไรที่มันสนุกสนานมีความสุขกับเพื่อนจะนึกถึง เพื่อนจะเรียกหาคนวันศุกร์มาก่อนเลย คืออยู่กับคนนี้ยังไงก็ มีอะไรนะความครื้นเครงรื่นเริงบันเทิงใจแน่นอนเพราะว่าชอบเข้าหาสิ่งที่ มันเป็นความสุขนะ ในมุมหนึ่งคนวันศุกร์เนี่ย ก็อาจจะต้องการ การ ใคร่ครวญการคิดเพราะว่า เป็นคนที่ใช้อารมณ์เหนือเหตุผลค่อนข้างมาก ดังนั้นในหลายๆมุมมองที่คนวันศุกร์มีความเศร้า ก็อาจจะจมดิ่งอยู่กับความรู้สึกของความเศร้านั้นนะเนิ่นนาน ทีนี้ถ้าเรารู้ตัวว่าเรากำลังอยู่ในภาวะอารมณ์ที่ โอ้โห อธิบายไม่ถูก ให้ พยายามนะคนวันศุกร์นะ ให้พยายามหา คนที่รู้ใจ คนที่สามารถที่จะระบายความรู้สึกที่อยู่ข้างในออกมาได้ ไม่งั้นเราจะอยู่ในสภาวะนั้นเนิ่นนานจนกว่าจะฟื้นออกมามันก็พลาดโอกาสหลายๆอย่างไปแล้วนะ ถ้าจะให้ดีฝึกตนเอง ให้ใช้ อารมณ์กับเหตุผลเนี่ยอยู่ในฝั่งที่เท่าๆกัน 50-50 ก็ได้ มันจะทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น เรายังคงคุณสมบัติของการมีรสนิยมที่ดีการมีความสุขการมีประสาทสัมผัสที่ดี การคิดการวางแผนที่ดีได้ นะ อารมณ์ดีขึ้นเครงได้แต่ว่า ให้เรามีเหตุผลเข้าไปจับไปประกอบอยู่อย่างละครึ่งอย่างละครึ่งอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมันง่ายขึ้น ใช่ไหมเวลาเจออะไรที่มัน มีความสุขมากก็ไม่ต้อง หัวเราะฮาฮา เวลาที่เศร้ามากจะได้ไม่ต้องร้องไห้โฮโฮ คือแบ่งให้ครึ่งครึ่ง อันหนึ่งการที่จะเสริมให้ดวงมี ลักษณะของความมีเสน่ห์มีเมตตามหานิยมซึ่งเรามีอยู่แล้วนะ ให้มันได้เงินได้ทองด้วยมันต้องเชื่อม โยงแล้วก็เชื่อมรวมกันนะ คือคนวันศุกร์จงใช้เสน่ห์ ให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินเป็นทองได้ด้วย มันจึงจะเป็นคนวันศุกร์ที่มีความสุขแล้วก็มีตังในกระเป๋าด้วยไงดังนั้นการที่เราจะใช้วัตถุมงคลบางอย่างสักชิ้นหนึ่ง เพื่อมุ่งเน้นให้ได้ทั้งสองสิ่งนี้อาจารย์จะให้บูชาแม่นางโกยมหามนตาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะแม่นางโกยมหามนตานะดูคล้ายๆจะเป็นนางกวัก แต่ จะมีคุณลักษณะพิเศษที่เพิ่มขึ้นมา คือตรงศีรษะจะเป็นลักษณะของศิวลึงนั่นหมายถึงว่าจะได้ทั้งมหาเสน่ห์และมหาโภคทรัพย์เข้ามาในองค์เดียว องค์เดียวองค์นี้นะ ถ้าหากว่าใครที่ได้บูชาแล้วเอามาแตะหน้าผาก แล้วจะเอาพกติดตัวหรือวางไว้ที่เก็บเงินก็ได้เรานึกถึงเป้าหมายที่อยากให้มีใครที่เขาคิดถึงเรา อยากให้ได้เงินได้ทองเท่าไหร่จะเจรจาค้าขายจะเอาอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งคู่ก็ได้ แล้วพกติดตัวก็พออาจารย์ปลุกเสกให้เรียบร้อยไม่ต้องใช้คาถากำกับก็จะเป็นสิ่งที่เสริมให้ได้ครบทั้งมหาเสน่ห์และโภคทรัพย์วันหนึ่งนะคนวันศุกร์นะก็จะได้ครอบครองจำนวนจำกัดขอให้เป็น